เอาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มันโตแล้วไอ้สิยังบ่ยังสิมีบ่มีโอ้นี่เด็กตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ สองตัว แมงดาขอตัวนี่แม่ นี่ แมงดาขอ เราอยู่มายันฝนตกมาลือถือเท่ามันขึ้นนี่ก็ลมแห้ง ลมแห้งไปรุ่นก็ ดึกมากมันตัวเมียมากบัดนี้ มันนี่ตัวถึกมากกว่า สวัสดีครับเป็นรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับแรกนี้มื้อนี้ผมรุ่นไต้ ไฟอันแมงดาไฟหล่อแมงมีสอง สองหลอดครับหลอดสีม่วงกับหลอดไอ้ สีน้ำทะเลครับ ฝนตกสองมือสามมือ แต่ว่ามีแต่ตกลิ้นล่ะ ส่วนมากสิบ่เป็นล่ำเป็นกำปานใดดอก ก็เลยว่าว่าลองไต่ไฟแมงดาลองมึงกันนะว่าเทียมัน โศกมันมันว่าเทียเด็กปนเด็กเกี่ยว เสียงกบเสียงเขียดก็ห้อง เซลเซลอยู่เสียงอึง ก็ทอกัน ส่วนมากมันก็สิห้องอยู่ในป่าเขาเนาะห้องก็บ่กล้าลงไป ก็ปล่อยมันนั่นก่อนแต่ว่าก็บอกบ่ถือดอกหาเทียบ่ได้แม่งอีหลีอาจสิไป หาเบิ่งกบเบิ่งอึงอยู่เลยล่ะหาเทียได้ป่นได้เกี่ยว หาเทียบ่มีแมงมาก็จังลุ้นนำกันเด้อคืนนี้แลงนี้พี่น้องมาเก็บแมงนำกัน หรือว่าสิไปหาไต่กบไต่เขียดก็บอกบ่ถือก็จังเบิ่ง หาเทียมอันนี้บ่หมานก็ไปเศร้าไปหาอันหนึงอีก จังลุ้นนำกัน สองหลอดนี้ครับ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มันโตแล้ว เริ่มมาเริ่มมามีหอนแมงจะโต นี่ตัวหนึ่ง สองโตแล้ว ไปรุ่นนั้น ข้าแต่เห็นนั่นเห็นนี่อยู่ ลอยมาดังตบตับตบตับมาไหม ก็สั่งคุยกีบครับพี่น้อง ในเวลา หายามมือแมงดาแล้วล่ะ เสียงกบเสียงอึ่งห้องแซวแซวอยู่ตะวันเข้าใกล้ก็บ่ได้ ไปซ่อมซ่อมเบิ่งโหลยสนุก เด้อพี่น้อง หาไต่ ยามแมงดาไต่แมงดายามแมงดานำกัน ก็ได้ยินเสียงบ๊บปั๊บบ๊บปั๊บเลยอยู่เด้ แต่สิยังบ่ยังสิมีบ่มีโอ้นี่เด้ตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ สองตัวนี่ นี่ตัวหนึ่ง หนึ่ง สองตัวห้าสิบมันเลยพี่น้องไอ้สองตัวแล้ว สองตัว เมตู้อยากออกมาอยู่เด้ ไปรุ่นว่าบ่ต้องมาเลยดอกเท่าจังดอก อยู่น้ำมูนี่ตัวแมงดาว นี่เด็กตัวหนึ่ง เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าหมานแล้วเด้ โดนๆมาไต่ทีหนึ่งก็ถือว่า โอ้ยโอ้ยมันออกแล้วติ โอ้ยลืมปิด โอ้ยมันยังบ่รอดบ่นี่ เอาไปเสร็จแล้วบ่นี่ หนึ่งสอง สามยังอยู่ สามตัวได้แล้วสามตัว เห็ดไฟสูงมันก็เลยมาตกไกล หาน้ำเดิน เฮ้อ พูนได้ยินบ่น้อบัดนี้น้อ เป้งเบ็บปะหนึ่ง ใช่แล้วบัดเนี่ย นี่ เป้งเบ็บปะหนึ่ง เออหงายท้องดองดองดองไปเลย โอ้ ห่วยคือไปไล่นั่นแล้วเนาะ ตัวเถิกตัวนี้เออ ตัวเถิกตัวเถิก สี่แล้ว เอ้าก็สร้างก็บ่เป็นใจเนาะก็สร้างเอ้ย มันจะมา ใส่แล้วแนวขัดเด้ สี่ตัวแล้ว คันอากาศนิ่งๆสิมีเด้สิมาเรื่อยเด้แต่ว่าคันอากาศมันนิ่งก็ล่มๆแล้ว จะเงียบ สี่ตัวแล้ว เฮ็ดอันได้แต่แนวถ้าปลูกผักให้มีตู้ เด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับ หาอันไต่แมงดา ไต่แมงไต่แมงดานำกัน ฟังเสียงกบ แซวแซวอยู่ ตัวนึงอยู่บวกน้ำนี่ เนาะ นี่ตัวนี้ โอ้แมงดาถึกมาดีตัวเลย คืออยู่คืออยู่ นั่งเล่นอยู่น้ำอันสามฐานเสีย ได้ยินว่าแต่น ได้ยินแต่เสียงแมงเหลี่ยมปอกเลย เอาเบิ่งมาได้ก็มันบ่แม่นโอ้ตัวหนึ่งอยู่หลังคาบ่ ปกเปียวปกเปียวอยู่หลังคาพุ่นบ่ เสียงแมงเหลี่ยม เสียงแมงเหลี่ยมติ ไปรุ่นเฮ็ดอัน ห่าน ห่านกันนั่น อาเจียงาไม้งาไหลพังลงใส่ก็เลยมาเฮ็ดเป็นห่านไว้ เฮ็ดค่ำๆมืดๆ ก็เลยว่าเฮ็ดกันไว้หน่อยกันนะถึงดอกอาเจียอยากนั่งเล่นก็นั่งได้ พอได้โซ่มีแห้งไปซั่นละ กองฟืนนี่ยังบ่ทันเห็นนั่นอยู่อันนี้เป็นพยางเด้อพี่น้องบ่เป็นถุงขยะพยางที่พยรุ่นเอาไปปูเฟี้ยง ปูเฟี้ยงนั่นล่ะมันนั่น นี่เลย เอามาเก็บไว้อยู่บ่ทันได้เมียน เสียงอยู่หลังคาน่ะโป๊กโป๊กบ่นึง มันเสียงแมงเหลี่ยม นี่ว่าน้ำมุน งมงงมแงะบ่ นี่เด้ตัวนึงอยู่ในน้ำนี่เด้ ลอยลองๆอยู่นี่ โอ้ยเริ่มมันตัวนี้ แม่งอัน แม่งนี่บ่ใครมี แม่งกินซ้อนแม่งเหลี่ยมบ่ใครมาบ่หึ เริ่มมันแล้วพี่น้อง ถือว่าโดนๆมาไต่ไต่ทีหนึ่งโอ้ยก็สมมันแห้งมันแรงครับพ่อเนาะ แห้งแรงไรก็ได้บ้านเฮาหั่นนี่ แห้งแรงไรกัน ฝนฟ้าชลท่าก็ที่มันนั่นไหล ยังหกอยู่บ่ทันได้เรียบร้อยเป็นทางการไปเลยดอก นี่เดี๋ยวตัวนึงงมเงาะงมเงาะอยู่นี่ นี่ไม่อีกแล้ว นี่ก็ตัวถึกอีก โอ้ยห้าสิบมันก็มันตัวถึกสี่หรือใครอยู่ดิ โอ้สี่พี่น้องเอ้ยมือเดียวอันไปรุ่นวานเมตู่อยากมาเด้ เขาคอยอยู่น้ำบ่บ่บ่ต้องอยู่ดอกสนุก อัน เดี๋ยวเด้ออนุญาตเด้อพี่น้อง ข่อยอยู่ผู้เดียวก็ได้ดอกอ๋อ เดี๋ยวแค่เดียว เราก็มันมันเด้เมตู่ ใส่กระสั่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราอยู่มายันฝนตกมาลือถือเท่าเมื่อคืนนี่ก็ลมแห้ง ลมแห้งไปรุ่นก็ บ่าวบ่ต้องมาอยู่น้ำดอกมีตู้มันลมแห้ง ขึ้นน้ำโอ้นี่เด้ตัวหนึ่งงมงงมเงาะอยู่นี่ โอ้มันหมุนอยู่เสียน้ำยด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 อยู่ โอ้ฝาดนี่ถือว่าโอเคอยู่ ผู้เพิ่นมันกับมันเขาอีหลีเด้ ผู้เพิ่นมันนะ แต่ว่าทางนี้ก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง คันได้ไหลอีหลีก็ขายน้ำไปซะแล้วเนาะพอได้ค่าน้ำค่าไฟ บ่ว่างเมียน ไปได้ก็ ไปรุ่นหาอีกคนเด้อพี่น้อง ถือว่าหมานแล้วครับล็อตแรก ฉากแรก หลายโตอยู่ อ๋อแม่นแม่งยังนี่ แม่งดาคอตัวนี่แม่ นี่ แม่งดาคอ ปล่อยอู้ปุ่นตัวหนึ่งทางพี่ โขกโขกโขกทางงาไม่นี่ โอ้อยู่ที่เนี่ย ไอ้น้อมนี่เนาะ ไข่ๆก็ว่ามันอยู่ทั้งเงิน กกตะกบนี่ละเสียงมันนี่ ไอ้น้อบ่นี่น้อ มันเหี่ยลงโอ้มันตกลงน้ำมาลางแล้ว ตั้งแท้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 นึงมั้ย เดี๋ยวไปรุ่นหาข้าวกัน เสียงมันดังอยู่ทั้งกกตะกบนี่เด้ แทดแทดแทดอยู่ หาก็บ่เห็น จะมีใส่น้อเนาะ บางเทียสิไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเดสวาสินวาสีต่อให้หนึ่งก็เฝ้า มือก็บ่เที่ยงบ่นิ่งปานใดละให้หนึ่ง เฝ้านำ โอ้ยบ่เห็นดอกไปถ่ายมันลงมาก่อน กาแฟมาไต่น้ำพอติ เอ้ยมายังล่ะลูกไปไปนอนลูกไปไปเด็กแล้วเด็กแล้วไปนอนไปนอน เอ้ยเป็นแสบเป็นสาวแล้วมานอนเด็กกว่านี้ เอาเดี๋ยวมึงจะลงไปติ ตัวนี้พี่น้อง ที่ไต่สังกะสีนี่ โอ้นี่ตัวหนึ่งมาเป็นคู่เลยตัวนี้ เออเออเว้ยปากคน ตอดคน เดี๋ยว โอ้ตอดคนเร็วอยู่ตัวนี้เนาะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมันแล้วพี่น้องเอ้ย งาน อยู่ผู้เดียว จะบ่ได้โทรเอิ้นไม่ตู้มาซอยตินี่ แต่ว่าเบิ่งสถานการณ์ก่อน มันหลายอีหลียังสิเอิ้นไม่ตู้ หือ เส้นละเล็กขัดเด้ ทางลิ้นไปรุ่นพระท่านนี่เมียนอยู่ทั้งเห็ดใส่น้ำเลย เดี๋ยวหามืออีกกันเด้อพี่น้องมาเจอ พ่อยังไปรุ่นเรื่องที่พาพี่พาน้องเบิ่ง มันดีควายมา เรื่อยๆดอกเดี๋ยวเบิ่ง ไปรุ่นใส่ไฟอันนี้เด้อพี่น้องมันหันนี่ มันเป็นไล่ๆแหมเค้กเบิ่งเลยแหมเป็นหลอดน้อยๆก็จ้าเลยมึงได้สิเปิดให้เบิ่ง นี่ มันเป็นไล่ก็จ้าเรามันนั่นเป็นเคลื่อน เป็นเคลื่อนนั่น อืมคือมีหยังติดหน้ากล้องนี่ไหม ต้องขออภัยหลายๆเด้ออันแฟนคลับสมองสุบอละครับ พอรุ่นว่าเอามันก็เป็นสี่อยู่จังดอก ไปยามรอบกันรอบ อีกรอบสองรอบเบิ่งนะฮะเตรียมมัน อืมเสียงมันเป็กมัน ไปรุ่นเอาไว้นี่กัน แมงดานี่บางเทียมันก็ว่อน เขากระมังเด้ว่ามาตำสังสีเด้ เจิดซ้ายเจิดขวา เวิร์นซ้ายเวิร์นขวาอันนี้ไฟอีกแบบหนึ่งไฟมันกล้องหน่อยๆอีกแบบหนึ่ง มันก็สิเป็นอีก รูปแบบหนึ่งนี่เด้ นี่ตัวนี้ดีพี่น้อง พอได้เรียนตัวนี้ บางเทีก็อยู่ผู้เดียวงวกแห้งเลยกับไล่ตา สิหูทรงคืออยู่ได้โดนๆไต่ทีหนึ่งนี่เนาะ หมานอยู่ เฮานี่เด้ตัวหนึง ใต้น้ำอยู่ติเหรอเฮาใต้น้ำแล้วตีมันใต้น้ำ สองรอบนี้สองตัว เดี๋ยวไปรุ่นหนึ่ง เฝ้าออกเด้อ คือเห็นสีดำแดงดำแดงอยู่ในเอ็นกระมังทางนี้ อืมกระมังนี่ก็สองตัว สองตัวโอ้โหไต่ออกทางไหน ใช่หรอ ทางนี้โอ้บดเด็กมามันตัวอัน เด็กมามันตัวเมียมาบัดนี้ มันเห็นตัวถึกมากกว่า เดี๋ยวไปรุ่นปิดจะข้าวกันเด้อพี่น้อง ถ้าเทียมมันลอยออกหมดก่อน ขาหนีบไปก็ได้หรอกเนาะติ โอ้ยจะเป็นอันคืออะไรเนาะอันนี้อะไร ฮึ นี่แหละมันจังหมัน เฮ็ดดีเลยเถอะ เอา ปันใดบัดนี้ กี่ซ้อนพุ่นล่ะยามมื้อเช้าพุ่นล่ะยังมาเอามัน เสียงเกียรติจ้าหน่อยแบบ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 อยู่ ไปทางไหนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวรอเบิ่งจะเข้ากัน นี่เป็นไฟอีกแบบหนึ่ง ไต่ที่แรกเอาคือมาเบิ่งเค้กเบิ่งเอาคือเป็นลายๆจังซี่เนาะสนุกบ่แม่นพี่น้องอยู่ว่า บ่เช็ดหน้ากล้องบ่แม่นเด้มันเป็นน้ำไฟ อือเสียงบุบทางไหนอีกเนาะ ตัวอยู่กกกัน บักตากบนี่หาก็บ่เห็น แม่นมันหนีแล้วบ่ นี่มันเป็นไฟอีกแบบหนึ่งมันก็เลยสิบ่ไล่ตา สิไล่แน่แต่พอรุ่นแจงเลี้ยวนั่นแหล้ว หายเงียบเลย ไปทางไหนหรือบุ เดี๋ยวพอกันจังสิพาพี่พาน้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง ไปรุ่นสิสรุปเบิ่งว่ารอบคืนนี้สิได้จักโต หนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้าเออเออห้า โอ้ยมันหกแล้ววะห้า หก เจ็ด แปดเก้า โอ้ ทางไหนล่ะ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบ สอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ตัว ขึ้นนี่ได้สิบสี่ตัว ได้ตั้งสิบสี่ตัว ถือว่าหมานอยู่ครับไต่รอบแรก ขึ้นแรกมือแรกนี่ได้สิบสี่ตัวแล้วหอดมื้อเช้าสิได้เพิ่มอีกตัวบ่ สิบสี่ จังน้อยก็สิ พักผ่อน ยามอีกรอบเดียวก็พอแล้วครับ ได้สิบสี่ตัวแล้วมายามอีกรอบต่อไปครับ เทื่อนี้บ่หมานกับพักผ่อน สิบสี่ตัวแล้ว แค่กี่ไรยักสิบห้าสิบหกตัวนี่ใครพวก ที่ว่าคักเลยเด้ ที่ได้บ่น้อจักตัวบ่น้อ สี่ตัว นี่เด็ดตัวหนึ่ง ตัวสิบหายตัวนี้ จีซ่อนกับกำลังมา สิบห้าตัว สิบห้าแล้ว บ้ามันก็สิแม่นมันปิดยากเนาะ เฮ้อ ไปรุ่นปิดมันกันเด้อพี่น้อง นี่ตัวสิบหกกำลังมา งอมเงาะงอมเงาะอยู่นี่ ตัวเมียตัวนี้สิบหกตัวนี้ สิบหกตัว สิบหกตัวแล้ว สิบหก มันสิบ่ดันที่เศร้าใส่ตีห้องขึ้น สิบหกแล้วเหลืออีกสี่ตัวสิถึงเศร้าตัว เนาะเหลือสิบหกตัวแล้วหาเบิ่งดูสิบเจ็ดสิบแปดจะมีบ่ มองมองอยู่นี่แหละได้ สิบหกตัว คืนนี้แรง รอบรอบนี้ได้สิบหกตัวพี่น้อง จะได้มื้อเช้ากับพ่อกันอีกทีนึง จะได้ก็ขอให้ เอฟ ซี สุหมองสุบอนนอนหลับฝันดี ปีดีมีแห้งสุผู้สุคนครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้ยไก่หน่อยกินหมดแล้วเนาะ เว้ย เว้ยแม่งกีซ่อนในไหล เบิดมีลิน โอ้มีหอนแมงเมา สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นี่แมงดาตัวหนึ่งอยู่นี่ อืม โอ้แมงกีซ่อนแมงยังก่อแมงอัน แมงอันกีซ่อนหลายๆเมื่อคืนนี่ ไปกินเบิดไก่หน่อย ถือว่าเห็นตัวหนึ่งแล้วแมงดา ทางนี้มีบ่เนาะปุ่นน้ำเต็มอยู่ แมงเมาหลายตัวนี้ เขาจากภาคเลยแมงเมา เดี๋ยวไปรุ่นซ่ากันเด้อพี่น้อง เสี่ยวเมตู่ก็ลงมาก็บอกหมู หมูอ้วนก็มีในบ้านเลยติหมูอ้วนก็ไม่เอิ้นนี่แม่เตี๋ย
เอาไปในบ้านแหม
อืม
โอ้ได้ได้บ่ล่ะเฒ่า จ้าหวัดดีจ้า
อันก็ที่มายามมัน ไก่อันกินอันนี้ไก่กินอันยังก็ไก่กินแมงกีซ้อนเบิด้
เอากันนะ โอ
ขาดนี่ก็ซ้ำมัน
ได้แมงดาจักตัว
มันขึ้นในสิบหกตัวตัวสิบเจ็ดนี่นะกะมั่ง้
โอ หมานนี่ตัว
มาอยู่คอยว่าสิโทรเอิ้นเจ้าอยู่เด้อเมื่อคืนนี่
นี่แม่แม่แม่น้องมันไผได้นี่
แต่มาเบิ่งกันนะ
นี่
ไม่ต้องเรียนดอก เฮ้ย โอ้
เป้า
ปานวันวัยรุ่นบ่โลดไม่ยี่นี่ก็ได้
เอ้า ไผได้ แม่น้องไผอั่น
ได้ยังล่ะเถอะ
บ่อยู่ก็เลยไปอั่นยาม นี่เด้
เอา
เฒ่า อืม
โอ้หลายตัวนี่แม่
แมงกินซ้อนเทิงแมงขาเหนียวเทิงแมงเหลี่ยม
แม่งอีซ้อน
พุ่น
เล่าไหนแม่งดาบ่
ไอ้แมงดาบ่หลายตัวเด้
เจ้
แม่นเราได้แต่มื้อคืนเนี่ย
อืม
ก็เลยอั่นกายมาน่ะก็เลย
เอามาเมื่อหน้าวัดติ
แม่น
ไปเห็นเท่าเบิ่งในเท่าไหนนี่ มีแมงดาบ่
โอ้ยมีแต่แมงเม่าพะยรุ่น
เอานั่นส่วนก่อนเอานี่ยังก็ เออนั่น เอานี่เอานี่เอาใส่นี่เท่า อืมว่ามันสิมันค่อย
โอ้ยมีแมงเม่างามเนาะ ว่าบ่พะยรุ่น
งามอยู่
งาม
ขัวผมมาขัวก็ไปปลากินเอ้าโอ้ย
เนี่ย ไม่ โอ้ยข้อยลืมข้าวพะยรุ่น
โอ้ยพี่แม่ถาดใส่แม่เว้ย
<laughs> เนี่ยโอ้ย
ไม่ไงนี่แม่
ข้อยลืมเว้ย
ระเบิดระเบิดจะสองใช่เนาะ
โอ้ย ข้อยก็ฟังลืมโทรศัพท์ไว้พุ่น ข้อยก็ฟ้าวเลยแหม
อืมมันไว้หันละโทรศัพท์
เอ้า
พอเห็นเจ้าโทรมาอยู่
อืมข้อยโทรมาเทื่อหนึ่งแล้วข้อยว่าเจ้าอ้าว
รู้ว่าท่านได้ โอ้ยไม่ไงนี่ก็ได้
เอาเอาเอาออกอีกโอ้ยโอ้ย
เว้ย เดี๋ยวมีตู้ตักจะข้าวกันด้วยพี่น้อง
จากกันเขา หก เจ็ด อีกสิบเจ็ดตัวไปรุ่น
สิบเจ็ดตัว
แม่น
เอ้าแสดงว่าแมงดาออกตัวกัน
เนี่ยมันบ่มีอีกแม่นเนี่ย
โอ้โอ้ได้สิบหกหรือสิบเจ็ดกับต้มต้มเศร้านี่มั้งหัน
เอา เอาว่านั่นข้อยก็ได้ยินเจ้าว่าสิบเจ็ดเลยล่ะเฒ่า
เมียนเมียนเมียน
อืมเนาะย่างพี่น้องเบิ่ง
สิบหกสิบเจ็ดตัว
อ่านหมานอยู่เด้เนาะ
ถือว่าได้ไหลได้ไตที่เรียก โดนแล้วเนาะกว่าที่กว่าฝนที่มา
นี่ยังเมาอีก
บ่ได้คือเอาไก่กิน
ยังยังเมายังเมาว่าท่านล้นปีก
อืมมันมาวางขอนแจงตัว
แม่น
จะได้
ไก่ก็อยากหลายเนาะไก่ก็ได้
เมียนไก่กินดด มีตัวเทสมกัน เอาเลยก็ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสุบอนแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ เช้านี้มื้อนี้สรุปแล้วได้สิบเจ็ดตัว นี่ครับสิบเจ็ดตัวแมงดาสิบเจ็ดตัว ตัวเถิกไหลนี่ตัวเมียนี่ตัวเมีย ถือว่า ตัวเถิกไหลก็ตัวเมีย ถือว่าหมานอยู่ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับเช้านี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อ หายโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้มาไกลโควิดให้ผ่านครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง
ถือว่าหมานอยู่ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน โดนแล้วบ่ได้
เอานี่ละนี่ตัวมันไดีตอดมือเจ้าเด้
ไม่โดนแล้ว โดนแล้วข่อยบ่ได้ไต่แมงดาข่อยมัน <laughs> เออพี่น้องเนี่ยหอมห่วยๆเด้กันป่นเนี่ย
อืม อืม โอ้ยคักแล้ว